สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องของ Luna de Lolita ค่ะ ขอบคุณที่แวะมาฟังหนังสือเสียงเรื่องยอดยุทธเพลิงฟ้าห้าวิถีนะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนักเขียนใจดีของเราเช่นเคยค่ะ คุณกิ่งเหมย ที่ให้หนังสือสนุกๆเล่มนี้มาให้ Luna อ่านให้ทุกท่านฟังกันนะคะ ทุกท่านสามารถเข้าไปให้กำลังใจคุณกิ่งเหมย และอ่านตอนต่อไปของนิยายเรื่องนี้ได้ ตามลิงก์ที่ Luna แปะไว้ให้ได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดติดตาม และคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์นะคะ ถ้าเป็นไปได้รบกวนช่วยแชร์ให้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ให้กำลังใจกันมาตลอดเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาติดตามตอนต่อไปของนิยายเรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะ บทที่ หกสิบหก รินสุรา ไผ่เขียว ถกวรยุทธ์ สาม หลางฟงนำอู่เฟยหลินเดินออกมานอกกระท่อม มันทั้งสองเดินไปไม่นานก็หยุดชะงักลง ปล่อยให้ความเงียบเกิดขึ้น รอยยิ้มที่เห็นลี่กุ้ยหลานมีความสุขก็สลายไปสิ้น คุณชายหลาง อู่เฟยหลินเปรยออกมา ข้าเข้าใจท่าน เพียงแต่คนเราต้องรู้จักเผชิญหน้ากับความจริง คุณหนูอู่อยู่ในนี้ไม่ได้ตลอดชีวิตหรอก หลางฟงกล่าวออกมา โดยเรื่องที่เกิดขึ้นทำให้อู่เฟยหลินแทบไม่อยากกลับขึ้นไป แม้ว่านางจะรู้สึกอิจฉาลี่กุ้ยหลานที่ได้พบบิดา นางก็หวังว่าจะพบบิดาเช่นเดียวกัน แต่ถ้าขึ้นไปก็ต้องพบกับใครหลายๆคนที่ไม่อยากพบผ่าน เฉกเช่น จิ่วเทียนเสียง หลางฟงได้ยินเสียงกลั้นน้ำตาของนางเบาๆที่ด้านหลัง มันจึงเปลี่ยนเรื่องกล่าวออกไป เฒ่าชราได้กลับมาอีกหรือไม่ ทำไมข้าไม่เห็นสัมผัสถึงผู้เฒ่าได้เลย หลางฟงกล่าวถาม ครั้งสุดท้ายเมื่อสามปีก่อน ข้าก็เห็นคุณชายหลางและท่านผู้เฒ่าออกไปพร้อมกัน และหลังจากนั้นข้าก็ไม่เห็นท่านผู้เฒ่าอีกเลย อาจเพราะเกรงว่าอาจจะมีผู้คนพบท่านอีกมากหลาย จึงไปหาสถานที่แห่งใหม่เพื่ออยู่อย่างสงบ อู่เฟยหลินกล่าวคาดการออกมา คงเป็นเช่นนั้น แล้วมันสองคนไปที่ใดกัน หลางฟงกล่าวประโยคแรกออกมา แต่ประโยคหลังกลับกลืนลงคอไป ระยะสามปีผ่านมานี้ ข้างบนมีเรื่องราวอันใดเกิดขึ้นบ้าง อู่เฟยหลินกล่าวถาม หลางฟงกล่าวเล่าออกไปหลายครั้งที่อู่เฟยหลินหัวเราะสนุกสนาน และหลายครั้งที่นางจ้องใบหน้าของหลางฟงอย่างตื่นเต้นกับเรื่องราวที่มันเล่า โดยที่มันไม่ได้เล่าเรื่องที่ถูกบิดานาง อู่ซือโห สั่งการว่าจ้างเผ่าพลานมาสังหารตน และมันได้กลายเป็นศัตรูของสมาพันธ์สามตระกูล ซึ่งทั้งสมาพันธ์นี้มีเพียงนางและหวังไส้เหรียญเท่านั้นที่พอจะคุยกล่าวได้ ท่านไปงานชุมนุมของเกาะกระดูกปีศาจหรือไม่ อู่เฟยหลินกล่าวถาม มิอาจไม่ไปได้ คาดว่างานชุมนุมครั้งนี้คงมีเรื่องราวสนุกไม่น้อย พี่เฟยหลิน ท่านก็มากับข้าเป็นไร แล้วเราทั้งสองจะไปงานชุมนุมพร้อมกัน เสียงอันสดใสของลี่กุ้ยหลานดังออกมาจากด้านหลัง นางเดินมาพร้อมกับลี่หานป่ายและหลิงไปปู้ ท่านได้เทียบเชิญแล้วกระมัง หลางฟงกล่าวถามลี่หานป่าย
อืม เราอาวุโสหยิงจิวไม่ทราบอยู่ที่ใด หรือกลับไปอยู่ตำหนักสายลมของเจ้าแล้ว
ลี่หานป่ายกล่าวถามด้วยคำถามนี้ หลางฟงถึงกับตกตะลึง แต่ด้วยความมืดมิดทำให้ยากจะจับสังเกตความพิกล อาจารย์ อาจารย์ฟื้นแล้วหรือ <laughs> หรือพวกมันทั้งสองไปอยู่กับอาจารย์ที่หุบเขาบุปผา ท่านรู้ หลางฟงกล่าวถามอีกครั้ง
เฮ้ย ผู้คนที่รอดพ้นกลับมาต่างกล่าวว่า หลังจากเกาะพิษถูกเต่ามังกรทำลายสิ้น ค่ำคืนนั้น อาวุโสหยิงจิวได้สอดมือเข้ามาช่วยเหลือจากฝูงฉลาม และจากนั้นก็ดิ่งลงใต้ทะเล ทิ้งเรือให้คนเบื้องบนช่วยเหลือคนที่เหลือขึ้นมา จากนั้นเรือของเกาะกระดูกปีศาจและเกาะพิษก็เข้ามาช่วยเหลืออีกแรง และยังปะทะกันครู่หนึ่ง จากนั้นต่างแยกย้ายกันคนละทิศละทาง
ลี่หานป่ายกล่าวเล่าให้หลางฟงฟัง แสดงว่า อาจารย์ที่ประมุขลี่หมายถึง คงเป็นมันทั้งสอง หรือไม่ก็คนใดคนหนึ่งเท่านั้น และฟังจากที่เทพสลานลมเล่าให้ฟัง กับคล้ายว่า คนของเกาะพิษที่อยู่ใต้น้ำนั้น ไม่ทราบเรื่องที่ตัวข้าอีกคนไปเยือนบริเวณนั้น มันโผล่พ้นน้ำมาก็ทะยานขึ้นเรือแล้วสั่งการให้เรือแล่นเข้าสู่แผ่นดินใหญ่ และยังมุ่งหน้าไปที่ซือกูเหนียงซัน หลางฟงครุ่นคิดอยู่เนิ่นนาน และมันต้องสลัดความคิดออกไป เมื่อลี่กุ้ยหลานและอู่เฟยหลินตกลงจะร่วมทางกัน โดยนางตอนนี้ยังไม่อยากจะกลับเข้าบ้านตระกูลอู่ และอาจเพราะเวลาสามปีที่อิสตรีทั้งสองนางอาศัยอยู่ใต้หุบเหวนี้ ทำให้ความสัมพันธ์เริ่มก่อตัวจากที่คล้ายมีทิฐิเรื่องธรรมะอธรรม เพราะเรื่องที่อู่เฟยหลินประสบมาทำให้นางไม่แยกแยะธรรมะและอธรรมทั้งสิ้น นางกลับใช้วลีหนึ่งประโยคดำเนินชีวิตเฉกเช่นเดียวกับลี่กุ้ยหลาน ใครดีมาก็ดีกลับ ใครร้ายมาย่อมไม่อาจเป็นมิตรสหายได้
เช่นนั้น พวกท่านทั้งสี่ก็ใช้กระท่อมนี้ค้างคืนสักหนึ่งราตรี แล้วเราจะได้พบกันที่ชิงไห่ และถ้ามีเวลาข้าจะแนะนำพวกท่านให้ไปเยือนสถานที่แห่งนี้ก่อนวันงานชุมนุม เพราะทะเลสาบที่นั่นดั่งมรกตงดงามราวสวรรค์ เพราะถ้าคาดเดาหลังจากจบงานชุมนุมครั้งนี้ สถานที่สวยงามเช่นนี้คงพังพินาศแล้ว
หลางฟงกล่าวบอก เจ้าไม่มากับเราหรือ ลี่กุ้ยหลานกล่าวถามอย่างผิดหวัง
ข้ามีอีกหลายสิ่งที่ต้องกระทำก่อนวันงาน แต่ถ้าข้าเลือกได้ ข้าอยากอยู่กับเจ้าที่นี่ไปจนตายแล้ว กุย
หลางฟงกล่าวออกมาเพียงประโยคหลัง มันต้องกล่าวเพียงผู้เดียวในใจ จากนั้นมันก็พาร่างเดินห่างออกไป ไม่นานร่างของไปหนันสือที่มีหนอนอสูรเกาะกุมก็เลื้อยเข้ามา แล้วตวัดเข้าไปในชุดของมันอย่างรวดเร็ว แสงแรกของวันใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นมา เสียงร้องของวิหกตัวน้อย ดังแว่วขับขานอย่างเริงร่า ฝูงกระต่ายสีขาวกระโดดไปกระโดดมาอย่างเพลิดเพลิน เบื้องหน้าของหลางฟงยามนี้ กลับเต็มไปด้วยควันเย็นสีขาว กลิ่นหอมของอาหารโชยเข้าจมูก เรียกให้ความหิวกระหายประดังพลั่งพลูรุนแรง มันยิ้มแล้วเดินไปเบื้องหน้าอย่างช้าๆ
ไม่มีค่ายกลแล้ว
มันกล่าวอย่างแผ่วเบา การขึ้นฝั่งของมันครั้งนี้ นับว่ามีเรื่องราวให้ตื่นตระหนกและตื้นตันดีใจอย่างพลิกผัน มันเดินเข้าไปฝ่ากลุ่มหมอกพลันได้ยินเสียงเรียกของอิสตรีนางหนึ่ง มันจดจำได้ว่าเป็นเสียงของแม่เฒ่าหาน จากนั้นก็ตามมาด้วยเสียงของงูกุยเอียน อดีตประมุขเผ่าแมงมุม หลางฟงเร่งฝีเท้าเข้า แล้วยิ่งเข้าไปใกล้ มันก็สัมผัสได้ถึงพลังสายหนึ่งที่มั่นคง หลางฟงปล่อยให้ไปหนันสือและหนอนอสูรคล้าวิญญาณออกไปจากร่างของตนก่อน เพราะถ้าเบื้องหน้าเป็นอาจารย์มันจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ที่ยากจะคาดเดาได้ และเมื่อหมอกเริ่มถูกกระแสลมอ่อนๆพัดพาไป มันก็เริ่มเห็นร่างร่างหนึ่งที่ยืนหันหน้ามาทางมัน ร่างที่แก่ชรา ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มอย่างสุขสม รอคอย เฝ้ารอเวลาเช่นนี้ หลางฟงเดินเข้าไปด้วยน้ำตาเอ่อล้นออกมา เมื่อบรรลุถึงมันก็คุกเข่ากราบผู้เป็นอาจารย์ อาวุโสหญิงจิวเมื่อเห็นหลางฟงที่คล้ายโตเพียงตัวกลับยิ้มแย้มออกมา พร้อมกับก้มลงไปประคองร่างสูงใหญ่ของมันยืนขึ้น ไม่นานหลางฟงก็เข้าไปสวมกอดอยู่เนิ่นนาน โดยมันไม่รู้เลยว่าการกระทำของมันนั้นกลับมีแม่เฒ่าหานและงูกุ้ยเอี้ยนยืนมองอยู่ ซึ่งแม่เฒ่าหานกลับเป็นเช่นเดิม แต่งูกุ้ยเอี้ยนกลับดูแก่ชราผิดจากที่มันจดจำได้
เอ้ย ตัวโง่งม ล่ำลองดังทารก <laughs>
เสียงหนึ่งดังออกมา แต่เสียงหัวเราะกลับจำแนกได้สองเสียง หลางฟงปาดน้ำตาออกไป เห็นว่าตัวของมันจากอนาคต และร่างของผู้เฒ่าหนึ่งหัวเราะพร้อมกับยิ้มมาทางมัน
ตัวโง่งม เจ้าทั้งสองก็โง่งมไม่แพ้กันแล้ว
หลางฟงกลด่าออกไป
เออ เจ้าทั้งสองคน เมื่อมาถึงก็ร่ำไห้เช่นเดียวกันมิใช่หรือ
เสียงกล่าวของแม่เฒ่าหานดังออกมา ทำให้หลางฟงหัวเราะดังอย่างสุขสม ปล่อยให้ตัวมันอีกสองคน ยืนนิ่ง ตกอยู่ในสภาพที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกมิปาน
หลางฟงคารวะแม่เฒ่าหานและประมุขงู
หลางฟงกล่าวคารวะต่อนางทั้งสอง ลำบากไม่น้อยเลยนะ งูกุยเอี้ยนกล่าวออกมา
เอาละเอาละ ข้าวสุกแล้ว ได้เวลาทานข้าวกันแล้ว
เป็นแม่เฒ่าหานกล่าวออกมา แล้วเดินนำไปด้านใน โต๊ะวงกลมขนาดใหญ่เต็มแน่นไปด้วยอาหารที่ส่งกลิ่นหอมตลบอบอวนจนน้ำลายสอ หลางฟงทั้งสามคนต่างถือข้องตะเกียบคนละชุด ข้าวพูนถ้วย ไม่นานมันก็เริ่มยื่นตะเกียบออกไป เสียงตะเกียบไม้ของมันทั้งสามกระทบดังออกมา สายตาพลันจับจ้องอย่างมิยินยอม มันกลับคีบชิ้นเนื้อชิ้นเดียวกัน ทั้งๆที่จานนั้นมีเนื้ออีกมากนัก
ข้าอาวุโสที่สุด ปล่อยให้ข้า
ร่างชรากล่าวออกมา
เฮ้อ อาวุโสกว่าข้าไม่กี่เดือน เป็นเพราะเจ้าโดนทันดาราทำให้ผมเผ้างอกขาวต่างหาก อย่าใช้ข้อนี้มาอ้าง
หลางฟงที่ชุดเปื้อนเลือดกล่าวออกมา
โอ้ย ในยุคนี้ข้าหลางฟงคนนี้ต่างหากที่เป็นคนจริง เช่นนั้นชิ้นเนื้อชิ้นนี้ควรเป็นของข้า พวกเจ้ามาจากโลกอื่นสมควรเกรงใจข้าบ้าง
หลางฟงกล่าวออกมา
บัดซบ ถ้ามีฝีมือก็แย่งไปให้ได้
หลางฟงร่างชรากล่าวออกมา ไม่นานมันทั้งสามก็ยื้อแย่งชิ้นเนื้อกันอย่างรุนแรง ต่างไม่มีใครยอมใคร แม่เฒ่าหานและประมุขงูต่างนิ่งมองดูการกระทำของมันทั้งสามอย่างแย้มยิ้ม แล้วหันไปมองร่างชราที่นั่งอยู่ข้างกายตน เห็นแววตาที่เหนื่อยล้าจากการกระทำของศิษย์สามยุคสมัย ในเป็นสายตาที่เข้าใจยากไม่น้อย ฝ่ามือเหี่ยวแห้งของอาวุโสหยิงจิวตบฉาดที่โต๊ะกลม จนหลางฟงทั้งสามคนชะงักร่างนิ่งเพ่งมองอย่างตกใจ แววตากลับมีความตกใจอยู่ห้าส่วน ความเกรงใจต่ออาวุโสทั้งสาม สามส่วน แต่กลับมีแววตาที่รู้สึกผิดเพียงสองส่วนเท่านั้น
ไม่ต้องกินกันแล้ว เอาไปเททิ้งให้หมด
เสียงอันแข็งกร้าวของอาวุโสหยิงจิวดังออกมา ความอหังการของปรมาจารย์แห่งยุคได้ปรากฏอีกครั้ง จนหลางฟงทั้งสามร่างวางชิ้นเนื้อนั้นไว้บนจานเช่นเดิม และกลับมีเสียงดังออกมาอย่างแผ่วเบา
เจ้าเอาไปสิ ถือว่าอาวุโสสุด
หลางฟงกล่าวออกมา
เจ้าก็กินไปเถอะ ข้ามาอยู่ก่อนหน้าเจ้าหลายวัน กินไปก็เยอะ เจ้าเพิ่งมา ถึงสมควรกินก่อน
ร่างชรากล่าวออกมา
เช่นนั้น ข้ากินเอง
หลางฟงที่มีชุดเปื้อนเลือดกล่าวออกมาอย่างรวดเร็ว พร้อมยื่นตะเกียบออกไปคีบ แต่กลับถูกตะเกียบอีกสองชุดสกัดกั้นเอาไว้ จากนั้นหลางฟงและหลางฟงร่างชราก็กล่าวออกมาพร้อมกัน
เจ้าไม่มีสิทธิ์
เสียงตบฉาดดังออกมาอีกครั้งอย่างจนใจ แม่เฒ่าหานและประมุขงูต่างอดกลั้นเสียงหัวเราะจนใบหน้าแดงกล่ำ ไม่นานชิ้นเนื้อชิ้นเดิมนั้นก็วางบนจานเช่นเดิม พวกมันทั้งสามเงยหน้ามองผู้เป็นอาจารย์ที่ส่งสายตาปรามอย่างเดือดดาลและเหนื่อยเพลียกับพวกมัน ไม่นานแม่เฒ่าหานก็กล่าวออกมา
ท่านอบรมศิษย์ได้ดีจริงๆ
ประมุขงูก็เสริมขึ้นว่า เหมือนท่านในวัยฉกรรจ์ไม่น้อย หลังจากเสียงกล่าวของคนทั้งสองดังออกมา เสียงหัวเราะของคนทั้งหมดก็ดังออกมา นี่นับเป็นเสียงหัวเราะที่ดังที่สุดเท่าที่หุบเขานี้เคยพบผ่านแล้วกระมัง เสียงหัวเราะที่เต็มไปด้วยความสุขอย่างแท้จริง สำหรับหลางฟงแล้ว อาวุโสทั้งสามนี้เสมือนเป็นผู้เลี้ยงดูมันไม่ต่างจากผู้กำเนิด ทำให้ความผูกพันนับว่าอาจสูงล้ำกว่าบิดามารดาของมัน
พวกเจ้ายังจะแย่งกันอีกเหรอ
เสียงตะคอกของอาวุโสยิ่งจิ้วดังออกมาอีกครั้ง เมื่อศิษย์ทั้งสามคนของตนยื้อแย่งอาหารบนจาน จากนั้นก็คีบชิ้นเนื้อให้มันคนละชิ้น ก่อนที่จะยื่นตะเกียบในมือเข้าไปคีบที่ชิ้นเนื้อชิ้นนั้น พร้อมกับส่งสายตาไปมองศิษย์ทั้งสามคน เมื่อเห็นว่าศิษย์ทั้งสามยังไม่ยินยอมปล่อยชิ้นเนื้อชิ้นนี้ ก็กล่าวออกมาอีกครั้ง
ปล่อย
หลางฟงที่มีชุดเปื้อนเลือดกล่าวออกมา
เห็นว่าเป็นท่านนะ ถึงได้ยอม
สิ้นเสียงอาวุโสหญิงจิวก็คีบชิ้นเนื้อนั้นเข้าปากตามด้วยข้าวในถ้วย แม่เฒ่าหานและประมุขงูต่างอมยิ้มแล้วส่ายศีรษะไปกับการกระทำของศิษย์อาจารย์ทั้งสี่คนนี้ และที่เรียกเสียงหัวเราะของแม่เฒ่าหานและประมุขงูจนไม่มีเรี่ยวแรงตักคีบข้าวก็คือ หลางฟงทั้งสามคนบอกให้อาจารย์ตนคีบอาหารให้มัน
อาจารย์ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ท่านก็คีบข้าวให้เราทั้งสามเป็นไร
หลางฟงกล่าวออกมา
นับว่าเป็นหนทาง ที่สงบสุขที่สุดแล้ว
ล้างชลากล่าวเสริมออกมา
<laughs> พวกเจ้าทั้งสองนับว่ากล่าวถูกต้อง อาจารย์เพื่อป้องกันไม่ให้เราทั้งสามยื้อแย่งกัน ท่าน คีบให้เราทั้งสามกินเถอะ บัดซบ อยู่กับพวกเจ้าข้านับว่าเหนื่อยไม่น้อย ถ้าหนักหน่อยไม่บอกให้ข้าป้อนข้าวให้เจ้าทั้งสามเลยหรือ
อาวุโสหญิงจิวกล่าวพร้อมกับส่ายหน้าแต่ก็ยังกินอย่างไม่สนใจ ไม่นานมันก็ได้ยินเสียงทะเลาะของศิษย์ทั้งสามพร้อมกับการยื้อแย่งอาหารเพียงชิ้นเดียวทั้งๆที่บนโต๊ะมีอาหารมากมายจนคีบกินไม่หมด
เฮ้ย เอากินซะ จะได้หยุดทะเลาะกัน
เป็นเสียงของผู้เป็นอาจารย์ดังออกมาอย่างจนใจและอับจนหนทางจึงได้ยินยอมตักคีบอาหารให้คนทั้งสาม เช้าที่สดใสและสุขสมของคนทั้งห้าเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและเสียงทะเลาะจนเลยเวลาไปไม่น้อย และทุกครั้งที่พวกมันทั้งสามอยู่ด้วยกันก็มักจะทะเลาะจนเสียงดังไล่ทุบตีจนเป็นนิสัย แม้อายุของมันจะมากขึ้นเพียงใดแต่ในสายตาของอาวุโสทั้งสามกลับมองเห็นเป็นร่างทารกน้อยที่วิ่งเล่นบนพรมหญ้าสีเขียวส่งเสียงหัวเราะให้อมยิ้มไม่น้อย หุบเขาบุปผาวันนี้นับว่าแตกต่างจากในอดีตมากมายนักจนคล้ายกลับไม่ใช่หุบเขาบุปผาอีกต่อไป และนี่ถือเป็นความสุขก่อนเกิดมรสุมอีกระลอกหรือไม่ เช่นนั้นควรตักตวงให้มากที่สุด นับว่าประเสริฐสุดแล้ว และเรื่องราวที่ชาวยุทธเล่าว่าปรมาจารย์หญิงจิว ได้ยื่นมือเข้าช่วยเหลือนั้น เป็นฝีมือของหลางฟงจากอนาคตทั้งสองคนแล้ว จบแล้วค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ฟังกันจนจบ ถ้า Luna ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และมาถึงช่วงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจากประเทศจีนนะคะ เรายังอยู่ที่การดื่มชานะคะ การดื่มชานั้นก่อกำเนิดตั้งแต่ก่อนคริสตกาลประมาณ สองพัน กว่าปีค่ะ จากการศึกษาทางประวัติศาสตร์นั้น พบว่าได้เริ่มมีการจารึกตำราเกี่ยวกับการชงชา หรือการชงชาสำหรับดื่มมาตั้งแต่ประมาณ สองพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด ปีก่อนช่วงคริสตกาล โดยเฉพาะในสมัยฮั่นตะวันออก ว่ากันว่าหมอชื่อดังในอดีตที่ขึ้นชื่อว่าหมอเทวดา หัวโต ก็เคยได้มีการจดบันทึกเอาไว้ว่า ชานั้นมีสรรพคุณในด้านยา ซึ่งช่วยในการบำรุงสมองอีกด้วยล่ะค่ะ มาติดตามกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย